นี่นะ กับข้าวแซ่บบ่ยาย
แซ่บยอดกับข้าวแซ่บ
แซ่ บแซ่บ
มาเอิ้นพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้มาเบิ่งมากินเด้อ
เอาตั้งลง
ให้ได้บุญหลายๆเด้อเจ้าภาพเอ้ยจะมันแซ่บสาธุให้ห่างให้มีร่ำรวยเด้อรวยแล้วรวยอีกเด้อ
ได้บุญได้กุศลหลายๆลูกเฮ็ดหนาค่ะ ย่างเฮ็ดดีหาเศรษฐี
จะแซ่บไม่แซ่บก็อยู่คนนี้ค่ะกับข้าว
แซ่บแซ่บแม่ครัวกับแซ่บแม่ครัวเฮ็ดหมดแซ่บ
คุณยายแซ่บบ่
แม่บาดนี้ถ้าเมียเจ้าเห็นเจ้าสิเป็นจังไดล่ะนะ แซ่บแม่
นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่
หลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
บค่ะแซ่บแซ่บ
เนี่ยกลุ่มกลุ่มแม่เครือ
นี่แต่แนวแซ่บ
แซ่บบ่ยายมาจากขอนแก่นนี่ไทยขอนแก่นนี่
อร่อยมากๆค่ะ
เออได้ก็แก่
ขอบคุณอาหาร
ที่ทำเมื่อบ้านเนี่ยนี่
คุณน่ะ อาหารบ้านเฮาเนาะ
นั่งคุยกัน
อ่าคือเบิ่นพี่น้องเพิ่นมากินแน่นี่ คุณแม่เครือยิ้มขึ้นเลย
มาเด้อ มาเด้อมากินส้มกันเด้อ เออ
มาบินมาโลด เพี่ยมาอุดรพี่นะบินมาเพี่ย
เออ
หมูมีแต่หมูวัดเนี่ย
เอิ้นยายจันแน่
เอออาจารย์เพิ่นเบิ่งอยู่อาแซ่บบ่แซ่บบ่
จันเด้อ
จันยายญาติเอิ้นเด้อยายจัน
อันนี้เป็นแบบแขก วี ไอ พี ด้วยนี่ งานเพิ่งเริ่ม แขก วี ไอ พี มา มาก่อนให้มากินก่อน ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นจองเซตนี้ไว้เพิ่นสิมาเลี้ยงเด้อ เพิ่นว่ากินดีเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเลี้ยงเพิ่นสิบินมาแต่อเมริกา เพิ่นจอง
เอาขอบใจ
เออขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณมาก
อย่าให้ขาดจากคนเด้อมี
จ้า
เพิ่นจองทั้งคณะเลยเพิ่นว่า
จ้า
ให้ยังเบิร์ดทุกคนเนี่ยให้ยังเบิร์ดให้อยู่ดีแม่งเบิร์ดทุกคน
เออ ดีมีแห้งเด้อจ้าจ้า
อ้าว
นี่นะหมูวัดหมูวาน้ำกันนะมีเท่านี้ละ
ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณล่วงหน้า
โอเคอ่ะ
โอ้ยังขาดอยู่เด้อยังหลายอยู่บ่ได้มาอยู่วัด
ตามสบายเด้อแม่ อ้าวว่าจังใดแซ่บบ่
แซ่บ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 
ผู้สาวก็แซวละ
อันนั้น ดาราคณะนี้นี่
เอามือโอ
อันนั้นคุณนิดดาราคณะนี้น่ะพี่น้องไม่กล้าเพิ่นจองแล้วเด้อ
จ้า
เพิ่นมาเพิ่นสิพาไปกินข้าวอีนี่ตัว
มือแรงมือแรง พี่น้อง
แม่เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อแม่ประนอมเพิ่นว่าอัน
มือแรงลูก มือแรงลูกกันเด้อมือแรง
บ่แม่ประนอมแม่ป้าประนอมเพิ่นบอกว่าจองจองผู้เฒ่าอันคณะนี้เด้อเพิ่นว่าเห็นกินปลาเป็นตาแซ่บเพิ่นสิพาไปกินแย่ขาเพิ่นสิพาไปเลี้ยง ที่เก่าที่เดิมเพิ่นว่า
ที่เก่าที่เดิม
เออมือแรงมาเจอกันดีฮะ
มื้อแลงหมอลำซิงกินหลายๆเด้อยายเด้อ
เอาท่าใดเอาท่าใดหมอลำซิ่ง
อันผู้ลางคนนี่มีแต่เว้าบ่กินเลยเนาะนี่ ยายสมบูรณ์นี่ เว้าหลายๆบ่กินเลยนี่นะ
อิ่มเด้อพวกแม่
นี่ก็ข้าวต้มบ้านเฮานะยายเนาะ
ไปเอาถุงมาบัดนี้ เอาถุงมาใส่
งูหิว
แล้วใจเสียวไว้หยัง
อันนี้ห่ออย่างยาย
ห่อไปให้แม่ซี่
คุณน่ะโธ่เป็นจังไดดีใจบ่มาทำบุญ
ดีใจตัวเนาะ
ใส่ของหวานมาสั่นของหวานอยู่
ดีใจแห้งนะ
เอ้ยนะตุ๊ก
ใส่
ฮะ อิหยังน่ะตุ๊ก เขาเรียกอะไรนะ
เออเนี่ยก่อนเลย เออ
ขอซ้ำปีซ้ำปากขอซ้ำปาก
ขอซ้ำปาก
เอาสิ
มาปล่อยอารมณ์มันจอยมาปล่อยอารมณ์มันจอยมาซิงกันหน่อยสาวแม่มหา ดี
ผู้ใดอยากจ้างคณะนี้ติดต่อไว้ได้อเด้อเด้อเด้อ
นี่มาแล้วยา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 วของเสียสองลำซิงบ่แม่นสติงบ่แม่นเพลงรักบ่แม่นเพลงนอกเป็นเพลงอีสานเพลงมันมัน
หันหน้าเข้ากล้อง หันหน้าเข้ากล้องไปเด้อ
กล้องเป็นบ่
นำกัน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 
อ่านี่เด้อนี่
อันนี้มีแต่มวนมวนมวน มวนมวนมวน มวนมวนมวนว่ามันมวนว่ามันมวนสองแขนสวยมวนมวน มาเต้นมาย้อนมาฟ้อนนำกันเพลงสวรรค์บ้านนาเดือแม่นลำซิง
ติงติงติง
เสียงแคนหาว พินแคนหาวยาวยาวหาแต่ก่อนลองฟังสาวแม่มลำซิงสิถึงเพียงได้บ่ผู้เบา ผ่านไปยกโทษจะคามผ่านไปยกโทษจะคามตอนนี้ขอยาวหาวหาวลำซิงเอาซิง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 เอาซิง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 
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยสาวสำน้อยบ่ฮู้จักแมวเฮาวดี งามพ่อผู้เบาเพิ่นเฝ้าแลนลี่พี่เอ้ยพี่น้องก็รับบ่ได้เพราะว่าอ้ายเป็นกระเทย
ซิงกันหน่อยมาปล่อยอารมณ์มันจอยมาปล่อยอารมณ์มันจอยมาม่วนกันหน่อยสาวแม่มลำซิงเอาซิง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 เอาซิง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 
ซอยซอยนกคุมมีบ่ไปมีซุ่มสาวสำน้อยใจบักนี้ไปพ่อผีโอ้ยซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ผี
สาวจำได้ว่าผี ว่าผีว่ามันบอก มือแรงผู้ใดบ่มาเสียใจเด้อเป็นใบลอยใบหาสิบเอาไปแล้วเจ้า
ได้ความแล้วได้ความมา
เด้อมือแรง
เอาไปนะเอาแบงค์เอาแบงค์เอาแบงค์เงินเก้าบาทมาเด้อแบงค์ร้อยมาให้นักร้องไปเด้อ แรก
เจ้าแตกไปแล้วเจ้าเบิ่งทั่วไว้แม่แก้วนี่เด้อเจ้าพ่อแม่ทั่วไว้แม่แก้วนี่เด้อ ก่อนอยู่นั่นน่ะ โอ้ยตานี่แม่นี่มา ได้เย็บ น้ำแตกนะคะราคานี่เอา น้ำแตก
คุณอ่ะ
เด้เด้เด้นั่งเลย ผู้กองกะมี
ผัวบ่มักผัวบ่มัก
หัวประมาณเนี่ย
ผัวบ่มักผัวข่อยบ่มัก
เอาผัว
อ่ามอบให้แม่ครัวเด้อมอบให้แม่ครัวเด้อ หมู่ส่วนไปเรียนพิเศษครูต่างประเทศเป็นผู้มาสอน ไปเรียนอธิบาลยายอ่อน ไปเรียนอธิบาลยายอ่อน คุณครูผู้สอนคือแม่มกิ้งเอกวิชาเรื่องเรียนในนี้คือมีดังนี้บทเรียนสำเร็จ แต่ผัวข่อยบ่เสด็จ แต่ผัวข่อยบ่เสด็จข่อยเลยเซ็งเป็ดผัวบ่ให้ไปผัวบ่มักผัวบ่มักผัวบ่มักผัวข่อยบ่มัก มันเป็นอย่างนี้ล่ะ เพราะว่าข่อยมัก
วิชาตีแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยวิชาปักเต็งแต่ผัวข่อยบ่ให้ไปย้อนมันบ่ทันสมัยนี่ละอุ้ย
เดี๋ยว
เซ็งเซ็ง
จบแม่จบแม่
เห็นบ่าวเพลง ไปหยิกย่ำผัวบ่อยู่แต่ย่าน แต่ย่านเขาเพิ่นสิฮู้ข่อยยังบ่ฮู้ข่อยเพิ่นในป่า ผู้บ่าวสำน้อยหัวใจสวอยอยากลอยไปหา แต่ผัวของข่อยนั่นนะ แต่ผัวของข่อยนั่นนะย่านมันมาด่ามาขามาตีผัวบ่มักผัวบ่มักผัวบ่มักผัวข่อยบ่มัก มันเป็นยังไงอีหล่า
เห็นผู้บ่าวสำน้อยยามใดน้ำลายแตกพากพากอยากมาหยอกจะคนเด้ แต่ว่าย่านผัวข่อยนี่สืบหูย่านมันมาขาข่อยนั่นแล้ว
อยากใส่กางเกงขาสั้นอยากเป็นนั่งแบบเห็นทันสมัยผัวบอกบอกว่าขาไล่ผัวบอกบอกว่าขาไล่อยากอยากขายอยากอายได้บ้านอยากไปแล้วบ่เบิ่งแผนที่บัดบ่จืดดีคือแนวผี
แรกเต้นได้บ่เนาะ
ข่อยเลยอดใจขาสั่น
เอาว่าจะเต้นมาแรกนะมันยังละเฮาแรกเต้นได้เราไม่เต้นเดียว
ข่อยเลยอดใจขาสั่นย้อนใจ ผัวบ่มักผัวบ่มักผัวบ่มักผัวข่อยบ่มัก
ว่าให้ใส่กางเกงขาสั้นย่างรอบ้านจักบาทแต่ว่าผัวข่อยว่าขาไล่
เอ้าก็มากันไหน
มีแต่ตรงโอ้ยผัวอีเฒ่า
บ่มาแก้
คนมัน
อยากเฮ็ดงานบ้านเอาเองเดือดการตั้งสิ่งใส่ก็ได้แต่ผัวข่อยบ่ให้บาย
เอานุ่งผ้าเข้ามามาละบัดนี้
แต่ผัวข่อยบ่ให้บายเศร้าๆอยากอายอยู่ซื่อๆเฮ็ดอยู่แนวกินแนวอยากบ่ต้องคิดอยากได้เฮ็ดบ่คือข่อยเลยกินอยู่ซื่อๆข่อยเลยกินอยู่ซื่อๆบ่ถือมันเฮ็ดเอาเบิดผัวบ่มักผัวบ่มักผัวบ่มักผัวข่อยบ่มัก
เต้นซะบ่บาด
ผัวข่อยนะ กวาดบ้านกวาดเฮือน แนวอยู่แนวกิน เสื้อผ้าหน้าแพรมันเฮ็ดเอาเบิดบ่ให้ข่อยซูนจักแนว มันดีคักหรือมันโง่คักน้อผัวข่อยนี่น้อ
ผัวบ่มัก
ผัวบ่มักผัวข่อยบ่มา
โอ้ใจได้นะแม่แก้วเนี่ย
ผัวบ่มักผัวข่อยบ่มัก
แม่แม่แม่ให้ข่อยเมียกินยาก่อนนะแม่ มื้อแรงข่อยสิมาใหม่ข่อยเมียกินยาอันความดันข่อยก่อน
ขอบคุณค่ะ
แน่ใจว่าแน่ใจว่าสิเมื่อใดนะแน่ใจสะบอกแน่ใจว่าสิเมื่อใดเพลงนี้นะแน่ใจวะ
เพลงใหม่ขึ้นมา
แน่ใจ
ย่านย่านบ้านสงกับปุ้นบ้าไป
แน่ใจว่าสิเมื่อใดเพลงนี้นะโอ้
ว่าไปกันของคน
อาโถ
อันแม่นี่เต้งให้แม่
ถ้าเบิ่งแล้วคนสิว่างถุงกับเขา
มันยังอ้วนบ้านนี้
คุณนิด คุณนิดถ้าเบิ่งคนสิว่างเออเออว่างถุงกับเขาแล้วแม่เฮา
ใจ
สีสีมือนี้เป็นมือสันวันนี้จะมีพระพุทธโตโตอันนี้เป็นโตกไม้จันขันอันนี้เป็นขันไม้แก้วตกต้องแล้วพกตำโยมา
ย่อมาย่อย่อมาย่อมา
ขวัญจะไปอยู่ใส่มาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไป
กะดีคุ้มคนบ่กะดีทั้งนี้จังมาสานอพี่น้องลุงป้ากะจังว่าลำทำบุญทำทานเอาไว้กันไปทางใดบุญนั่งซอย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 แม้นสิรวยหรือจนลูกให้ลูกให้ก็ตายได้ตายได้ก็แม่นทุกคนจะรวยหรือจนก็คนต่างว่าขอความเมตตาก็พอแล้ว นี่ล่ะหมอลำจีนเตรียมตัวเด้อลูกเด้อมาลำหลุดจังน้อยฝนตกบ่ได้ลำเด้อ
โอ้กินเหล้าตัวนี้
เขาบอกว่าคนไม่มีเมียเขาบอกว่าคนไม่มีเมียใช่ไหมเฮียเขา
แม่ครับ
ขอน้องขอหน่อยขอเอา
อันนี้พูดจาก
วันที่ขาย คนใจให้เขาคนไทยคนไทยไทย พี่เอ๋ยเจ้าเยื่อเย้ามาสามพัน
อยากอาบน้ำ
เด้อพี่เอ๋ย พวกเจ้ามาลำเด้อยาเด้อยาเด้อเด้อเด้อยาเด้อยาเด้อเด้อเด้อยา เด้อเด้อพวกแม่ป้าแม่ป้าโอ้แม่ป้าแม่ป้า แม่ป้าโอ้แม่ป้าแม่ป้าอย่าลืมขาหมาลำแก่อันทำหมอ
ไปเลยเก็บภาพไปเลย
กระดาษขาดเนี่ย อันทำหมอลำขาใหญ่แก้มอันทำหมอลำรุ่นใหญ่ขั้นผู้ใดสนใจขอเชิญได้ขอเชิญได้ เฮ้อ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  ถูกใจหัวเจ้าหรือยัง ถูกใจนะพวกเจ้าหรือยังให้ตบมือดังๆลองดูอีกทีแม่บ้านนี้ชอบหมอลำจริงๆแม่พวกนี้ชอบหมอลำจริงๆถ้าหากชอบแม่ทิ้งเชิญได้สนุกกันหันมาสู่หันมาสู่หมอลำกันบัดมาก็บ้านก่อนบอกที่กระเดียงนั่นน่ะมันหลายเลยแต่ไอ้บ่ต้องห่วงทำน้องเลยแต่ไอ้บ่ต้องห่วงน้ำน้องขันผู้กองมาลำมาลำยังมาลำวัวหลวงนาลามันคือเจ้านั่นน่ะเด้อยาหลวงนาลาสวดบุญคุณกระจามี จากกันละจะมีวี จากกันละจะมีวีวีขอจากกันที่ลาเมื่อลำ
เสียภาพร่างเก่งเนาะ
คนโจ้นะ
เขาจะเอารถแมคโครตะวันใหม่เล่น แม่นแล้วอ่ะ เห็นเรื่องละบักนัดคักคักว่าเห็นเรื่องละเสียภาพร่างเก่งเนาะ
เป็นที่บ้านใจไว้หน่อยนะ ถ้าคุณ ก็มาตัวหรอกนะ ดอกค่ะ ในช่องน้องขอรับรองด้วย ด้วยเกียรติของลูกผู้หญิงจะขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงขันมัน มาจนเต้ตัวหนึ่งเดียวสาวหมอลำกับผู้นี้ผู้นี้โอ้ยผู้นี้ผู้นี้ที่บ้าน สาวบ้านนั้นยังมาไม่นอนในดอก ยังไม่นอนใน
คนโจ้นะ
เขาจะเอารถแมคโครตะวันใหม่เล่น
เอารถจริงเหรอ
แม่นแล้วอ่ะ เห็นเรื่องละบักนัดคักคักว่าเห็นเรื่องละ
เป็นที่บ้านใจไว้หน่อยนะ ถ้าคุณ ก็มาตัวหรอกนะ ดอกค่ะ ในช่องน้องขอรับรองด้วย ด้วยเกียรติของลูกผู้หญิงจะขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงขันมัน มาจนเต้ตัวหนึ่งเดียวสาวหมอลำกับผู้นี้ผู้นี้โอ้ยผู้นี้ผู้นี้ที่บ้าน สาวบ้านนั้นยังมาไม่นอนในดอก ยังไม่นอนใน
เดี๋ยว
พี่ตีโทรมาว่าพี่ไม่ได้มา ครับผมเดี๋ยวนั่งกับผมก็ได้นี่เรียกไปสั่งผู้เจอนั่งอยู่มันเดี๋ยวไปนั่งพุ่นเดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายรูป แต่ว่าเดี๋ยวจะอาบน้ำอยู่